สวัสดีครับ ผมเอสวนผักครับ คลิปนี้จะมาขยายแปลงปลูกผักครับ พอดีมันเหลือตะข่ายครับ ผมจะล้อมให้เต็มเลย เหลือประมาณ 10 เมตรนี่แหละครับ พอดีเมล็ดผักก็เหลือเยอะ ซื้อมาเยอะก็เลยจะขยายอีก ตรงนี้มันจะต่ำครับ เวลาฝั่งนู้นจะเป็นแปลงปลูกหญ้าครับ ตาเขาปลูกหญ้า เวลาน้ำขึ้นมาท่วมแถวนี้ก็ท่วมหมดเลยครับ แต่ว่าผมขยายออกมานี่ผมจะเอาไว้ปลูกผักกินใบครับ ปลูกผักกินใบ อันนี้จะเป็นรอยควายจ้ำครับ แต่สองสามที่เนี่ยผมก็เลยปรับให้เสมอหน่อย ถ้าเราปรับแปลงผักให้เสมอ มันก็จัดการบริหารง่ายครับ เวลาเรารดน้ำมันก็จะซึมได้ทั่วถึง เหมือนกับเราสปริงเกอร์ครับ เขาก็จะชุ่มเสมอกัน เนี่ยครับ เวลาน้ำขึ้นมาเขาจะไปถึงตรงนั้นแหละ ถึงตรงขาตั้งกล้องผม ขาตั้งโทรศัพท์ผม ตรงนั้นแหละ สามแปลงนี้ผมจะยกให้สูงครับ เพราะว่าผมจะปลูกพริกไง พริกกับมะเขือ เพราะว่าแถวนี้พอได้อยู่ครับ เพราะว่าเขาไม่ต่ำเท่าไหร่ เวลาพวกผักบุ้ง พวกผักคะน้าเขาได้กินแล้ว เราก็ถอนออกสักให้ศูนย์กลางได้ประมาณสักคืบหนึ่งครับ ก็ลงมะเขือลงพริก ให้เป็นแถวกลางแปลงเลย ให้เขาอยู่ได้ข้ามปีครับ ช่วงนี้ ให้พริกมะเขือเขาอยู่ได้ข้ามปีเลย ข้างล่างผมก็หมักพวกเศษหญ้าเศษฟางเศษกิ่งไม้ไว้ ใต้แปลงนะครับ ที่คลิปที่แล้วที่ผมทำนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำมามันจะมาถึงตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้เกือบถึงตรงนี้แหละ แต่ว่าผมตรงนี้ผมจะทำเป็นคันนากั้นไว้สักหน่อย เผื่อน้ำมันจะล้นเข้ามาถึงแปลงพริกครับ ตรงแถวนี้ผมก็จะทำคันนากั้นไว้สักหน่อย ปีก่อนนู้นผมก็ที่ผมกลับมาบ้าน ผมก็ปลูกข้างบนนั่นแหละครับ แต่ว่าตาเขาเอากล้วยมาลง แต่ว่าแถวนั้นก็จะปลูกพริกกับมะเขือครับ เราปลูกสับกันกับต้นระหว่างกลางต้นกล้วยได้อยู่ครับ เพราะว่าพริกกับมะเขือปลูกได้อยู่ครับ งาม ถ้าเราจะปลูกพริกปลูกมะเขือเราก็ไม่ต้องขุดมากครับ ผมจะไม่ขุด จะบอกแม่บ้านไว้แหละไม่ต้องขุด ขุดแค่เสียมเดียวครับก็พอครับเสียมเดี๋ยวจะโดนรากกล้วย ขุดแค่เสียมเดียวแล้วก็เอาฟางเอาอะไรมาคลุมรอบโคนต้นพริกของเราไว้ครับ แต่ว่าพริกก็ควรให้ต้นใหญ่ก่อนมะเขือต้นใหญ่สักประมาณคืบกว่าๆอย่างนี้ครับ ตรงนี้ผมจะใส่ปุ๋ยคอกครับใส่ขี้วัวเยอะหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเราปลูกผักกินใบไม่เป็นไรครับแถวนี้ เวลาถึงหน้าฝนมาก็ ปล่อยล้างนะครับมันต่ำเกิน เดี๋ยวผมจะปรับพื้นที่สักหน่อยแล้วก็จะนำปุ๋ยคอกมาใส่ครับแล้วก็ ขุดดินขึ้นแปลงสักหน่อยครับ แปลงผักถ้าเราทำเสมอเวลาเราให้น้ำให้ปุ๋ยก็ง่ายครับถ้า ไม่เสมอก็ จัดการลำบาก ถ้าเราทำไม่เสมอก็เวลาให้น้ำเวลา ให้ปุ๋ยจัดการรักษาก็ลำบากครับ ถ้าเราทำดีผักของเราก็งามจะทำใจเย็นๆ นี่จะเอากบไปนี่แหละพวก เศษ หญ้าที่ผมถากมา ปรับพื้นที่เสมอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยคอกแค่ ใส่ประมาณ2 สอบดู คอยดูก่อนครับว่ามันเยอะไปไหม ดูก่อนว่า เอามาเผื่อเฉยหรอกประมาณสอบกว่าๆก็คงจะพอแล้วแหละ ถ้าใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเพราะว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยเก่า ไม่ใช่ปุ๋ยคอกเก่าใส่น้อยๆใส่เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวใบเขาจะเหลือง เพราะว่าความร้อนเขายังมีอยู่ครับ เพราะ เวลาเราหว่านเมล็ด เขาก็จะกินอาหารจากเมล็ดนั่นแหละครับ เพราะว่า เมล็ดของเขาจะมีธาตุอาหารอยู่ครับ เขาก็จะอาศัยเมล็ดเขานั่นแหละ เป็นอาหารเลี้ยงต้นกล้าที่เขาเกิดมาครับ สงสัยจะประมาณกระสอบครึ่งครับ เมื่อผักเราโตแล้วเราก็ค่อยใส่ครับ ใส่อาทิตย์ละครั้ง ใส่ได้ใส่เล็กใส่น้อยๆ นี่เราก็ใส่ แค่รอเป็นรองพื้นเฉยๆครับ ถ้าใส่เยอะช่วงแรกๆ เขา ก็เหมือนเด็กน้อยแหละครับ เขาอาจจะเค็มอาจจะร้อนได้ เพราะว่าเขายังไม่ผ่านกระบวนการ ย่อยสลายของจุลินทรีย์ครับ เดี๋ยวผมทำการขุดก่อนครับ เดี๋ยวถ้าขุดเสร็จขึ้นแปลงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ